สวัสดีเจ้า คลิปนี้จะปาขึ้นดอยอ่างขางโดยใจ๊ถนนบ้านม่อนปิ่น ไปตางต๋ำบลม่อนปิ่น ผ่านบ้านม่อนปิ่น เวียงหวาย หัวนา มาเถิงบ้านม่วงจุมเจ้า แล้วก็ผ่อหาหนตางตี้เปิ้นไปต้าจิ๊งกั๋นหั้นเน่อ นี่ละเจ้า เลี้ยวซ้ายเลยเจ้า มีป้ายบอกอยู่ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามานะเจ้า ก็ขับตรงมาเรื่อยๆ ต๋ามหนตางเปิ้นนะเจ้า บ่ได้แยกไปไหน เฮาตึงจะหันดอยอ่างขางตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเฮาหั้นนะเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็ผ่านหมู่บ้านหนองเต่า ผ่านป่าไม้ นั่นนะเจ้า ดอยอ่างขาง วันนี้ฝนตกเจ้า สภาพอากาศฟ้าปิดหน่อยเน่อ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนฮะ วันค่ำสุดตางละเจ้า เถิงตรงนี้จะเป๋นตลิ่งเนาะ ข้ามสะพานเป๋นตลิ่งก็หื้อเลี้ยวซ้ายนะเจ้า เพราะเลี้ยวขวาจะไปบ้านลานเจ้า มาตวยตางเรื่อยๆ ก็จะมาเจอด่านตรวจปางตองเจ้า แสดงว่าเฮาใก้จะขึ้นดอยแล้ว ทหารเปิ้นจะเกิดเฮาอยู่ตรงนี้นะเจ้า คนทั่วไปเปิ้นก็จะบ่หื้อผ่าน เพราะว่าเส้นนี้อันตรายเจ้า จากนั้นเฮาก็จะขึ้นดอยเรื่อยๆ ติดกั๋นเป๋นระยะเวลา 4 กิโลเมตรเลยละเจ้า ดอยผากนี้จิ๊งนะเจ้า ตี้เปิ้นว่าแม่งอนนั้นจิ๊ง แต่เส้นเผิกนี่จะจิ๊งยิ่งกว่า ต๋อนนี้เป๋นอันดับขึ้นดอยแล้วนะเจ้า จะขอเร่งความเร็วคลิปหื้อมันเร็วหน่อย ก็เลยจะค่อนข้างเมาหัวเนาะ ผู้ชมจะไปฟั่งฮากกั๋นเต๊อะนะเจ้า ค่อยๆ ผ่อไปก่อน เดี๋ยวจะได้หันวิวงามๆ เนาะ ถนนเส้นนี้จะบ่มีจุดหื้อจอดชมวิวนะเจ้า เพราะว่ามันจะเป๋นก๋านขึ้นดอยตลอดระยะเวลา 4 กิโลเมตรเนาะ เรียกง่ายๆ ได้ว่าจิ๊งนั่นละเจ้า กำเมืองเปิ้นฮ้องว่าจิ๊ง วันนี้ซ้ำฝนตกถนนมื่นแหมนี่ ยิ่งถ้าเจอใบสนนักๆ นะเจ้า มื่นขนาดเลยอะ เนี่ยนะเจ้า ตี้เปิ้นบอกว่าถนนเส้นนี้มันอันตราย เพราะว่าระยะเวลากลางทางเนี่ยนะเจ้า มันบ่มีสัญญาณ เฮาจะไปจอดขอความจ้วยเหลือใผบ่ได้เน่อ โทรหาใผก็บ่ใจ้จะติด คือต๋อนนี้เฮาขับรถอยู่ฝั่งไทยนะเจ้า หันขวามือหั้นก่อ ป่าเขียวๆ ภูเขาเขียวๆ หั้นน่ะ บ่ใจ้บ้านเฮาเน่อ คือถ้าข้ามไปปุ๊บก็เป๋นประเทศพม่าแล้วเจ้า เนี่ยเปิ้นถึงบอกว่ามันอันตราย มันมีหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเถิงฐานทหารแล้วเจ้า ด่านตรวจบ้านนอแล เดี๋ยวรอเปิ้นมาเปิดด่านหื้อกำเนาะ พี่ทหารใจ๋ดีเจ้า น่าฮักทุกคนเลย อ้าว เฮาจะเข้าสู่หมู่บ้านนอแลแล้วเจ้า นี่ คลิปนี้ไว้ว่าอี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า